ในโลกแห่งอนิเมะเนี่ยนะครับตัวละครสายคุณหนูสูงศักดิ์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดีมากเลยใช่ไหมล่ะมันชวนใฝ่ฝันมากๆเลยครับเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่มีทางได้เจอตัวละครอย่างนี้เลยสาวๆที่เป็นลูกคุณหนูไฮโซตัวจริงแล้วก็สูงศักดิ์เนี่ยนะครับคือสาวๆเหล่านี้ในโลกอนิเมะนะจะมีส่วนหนึ่งครับที่จะมีทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์มากเหมาะกับสาวสูงศักดิ์เหลือเกินนั่นก็คือทรงผมทรงทวินดิวนั่นเองครับทรงผมประหลาดที่เป็นทรงทวินเทลแบบขดเกลียวมันเป็นทรงที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับดูดีคือดูแล้วทำให้คิดเลยนะครับว่าไม่ต้องใช้เวลาทำผมกี่ชั่วโมงวันนี้กว่าจะได้มาโรงเรียนได้ใครเป็นผู้หญิงแล้วเคยทำผมทรงนี้หรือว่าเคยคอสเพลย์เป็นผมทรงนี้ก็แล้วบอกผมหน่อยครับว่ามันทำยากขนาดไหนแล้วมันใช้เวลานานหรือเปล่าคืออยากรู้มากส่วนหัวข้อวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็น7ตัวละครสาวผมทรงคุณหนูครับทวินดิลสว่านคู่ในโลกอนิเมะส่วนจะมีใครจากเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะ เอาล่ะมาที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับเอาเป็นโลลิถูกกฎหมายตัวน้อยผมทองทรงสว่านเบียทิกจากเรื่องรีซีโร่ครับคือเรื่องรีซีโร่นี่นะครับก็เป็นอนิเมะที่เคยดังนะครับเมื่อก่อนนี้ดังมากแล้วก็จะมีภาคใหม่ด้วยใช่ไหมล่ะรอกันมานานมากสุดท้ายโดนโลกเลื่อนเลยอดกันไปตามๆกันก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มครับพระเอกของเรื่องที่เป็นเนิร์ดบวกกับ NEET ได้มีโอกาสเดินทางไปยังต่างโลกครับไปตามจีบเอลสาวผมเงินที่แสนดีครับสุดยอดนางเอกเอมิเลียตันของพวกเรานั่นเองคือพระเอกของเรื่องนี้มันเป็น NEET ที่คลั่งไคล้สาวผมเงินอยู่แล้วไงพอได้ไปต่างโลกนะครับพอได้เจอเหตุการณ์ที่มีสาวผมเงินมาช่วยเหลือเนี่ยมันอดรนทนใจไม่ไหวครับเลยตกหลุมรักแล้วก็ตามจีบหลังจากนั้นมาคือหลงหนักมากนะพระเอกเนี่ยซึ่งเบียทิตของเรื่องนี้นะครับก็อยู่ที่คฤหาสน์เดียวกับเอมิเลียตันนี่แหละเลยได้มีโอกาสทำความรู้จักกับพระเอกไงครับถึงภายนอกจะดูเป็นสาวน้อยตัวจิ๋วผมทองตาโตเปิดเหม่งทวินเทลที่ดูน่ารักมากๆเลยก็ตามแต่จริงๆแล้วอายุเยอะแล้วครับคืออยู่มานานมากนะมีความรู้เยอะไงก็เลยคอยให้คำปรึกษากับพระเอกครับคอยช่วยเหลือเรื่องพวกคำสาปใช่ไหมล่ะมันจะมีปัญหาอยู่ในบทที่2อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับถือว่าดีมากเลยนะครับคนนี้สำหรับหัวข้อนี้นะใครที่เป็นสายหมีคงถูกใจกันแน่นอนนะครับ แต่มาที่คนต่อมาดีกว่านะครับเอาเป็นทวินเทลสายซึนเดเระครับเลเวลดาฟินิกจากเรื่อง High School DxD ครับเรื่องที่ชายหนุ่มสุภาพดีทุกคนต่างก็ชอบกันเป็นเรื่องราวของพระเอกครับที่ตอนแรกๆเป็นตัวลามกมัธยมธรรมดาธรรมดานี่แหละถูกหลอกไปฆ่าตายแล้วได้เกิดใหม่มาเป็นปีศาจครับซึ่งพอได้เป็นปีศาจแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่าจะต้องกลายเป็นปีศาจชั้นสูงให้ได้เลยครับเพิ่มระดับของตัวเองเพื่อที่จะเปิดฮาเลมในฝันครับมีความฝันในอนาคตว่าอยากจะเป็นราชาฮาเลมให้ได้เลยซึ่งน้องเลเวลคนนี้เนี่ยนะครับก็ในอนาคตเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสมาชิกฮาเลมนี่แหละแต่ตอนปรากฏตัวมาตอนแรกนะครับเป็นศัตรูกับพระเอกนะเป็นสาวน้อยที่มีนิสัยบาคอนนิดๆหลงพี่ชายคือพี่ชายของเธอเนี่ยมันจะมา NTR นางเอกเลียสจากพระเอกไงก็เลยต้องเกิดการปะทะกันครับสุดท้ายโดนพระเอกกระทืบเสียทั้งผู้หญิงและเสียทั้งน้องสาวด้วยสุดท้ายน้องสาวเสือกไปหลงพระเอกอีกแต่ถึงจะบอกว่าหลงก็ตามแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความซึนเดเระนั่นแหละนะครับดีแล้วแหละครับไหนๆก็ทวินเทลทั้งทีถึงจะมีหัวสว่านก็ตามแต่มันต้องซึนเดเระดิครับจริงไหมซึ่งผมมองว่าน่ารักมากนะคนนี้เหมาะกับเป็นสมาชิกในฮาเลมของพระเอกดีจริงไหมแต่เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ทุกคนแม่งเหมาะกับพระเอกทั้งนั้นเลยครับสาวๆนะเพราะมันเป็นฮาเลมไงเป็นฮาเลมโดยขนาดแท้ด้วย เอาเรามาที่คนต่อมาเถอะนะครับเป็นประธานนักเรียนที่ตอนแรกออกมาแล้วเป็นประธานสายเผด็จการหนักมาก Claire Harvey จากเรื่อง Hundred ครับคือเรื่อง Hundred เนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องราวแนวในรั้วโรงเรียนครับเชิงฮาเลมขับหุ่นเหมือนกันนะแต่จะบอกว่าเป็นหุ่นก็มันออกแนวคล้ายๆกับชุดเกราะมากกว่ามั้งเรื่องนี้ครับส่วนน้องสว่านคู่ของเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เธอเป็น queen ของโรงเรียนเลยนะมากด้วยความสามารถแถมยังเป็นประธานนักเรียนอีกด้วยแต่จะออกเผด็จการนิดนึงไงครับเพราะว่ามีอำนาจเยอะไงคือสามารถบีบเอานักเรียนออกได้ครับตอนแรกก็โชว์ความเป็นเผด็จการแล้วครับจนทำให้ต้องมีเรื่องมาตบตีกับพระเอกสุดท้ายก็ตาม step นั่นแหละนะครับเกิดหลงพระเอกขึ้นมาไงโดนกดนิดกดหน่อยเรียบร้อยพอได้รู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ของพระเอกแล้วเนี่ยนะครับก็เลยอยากให้พระเอกไปอยู่กลุ่มด้วยไงครับไปช่วยงานเห็นความสามารถของพระเอกพอหลงแล้วนี่เห็นพระเอกทำอะไรก็ดีไปหมดเลยก่อนหน้านี้นี่พยายามจะหาเรื่องแท้ๆคือดีมากนะครับเตอร์คนนี้เนี่ยถึงจะเป็น number 2ของเรื่องก็ตามนะแต่ว่าดูนุ่มนิ่มมากๆเลยครับถึงจะออกแนวสื่อนิดๆแต่ก็ลุกหนักๆแต่ว่าดีมากครับจริงๆนางเอกของเรื่องก็ดีเหมือนกันนั่นแหละครับที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายใช่ไหมล่ะหัวขาวนะครับดีทั้งคู่เลยครับเรื่องนี้เลือกไม่ถูกเลย เอาล่ะมาที่คนต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นเปลี่ยนสีผมมาดีกว่าหัวทองมาหลายคนแล้วครับเอาเป็นผีพนัน Celestia Ludenberg จากเรื่องแดงกะลองปะครับคือเรื่องแดงกะลองปะเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของเหล่านักเรียนโรงเรียนอัจฉริยะครับที่นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะมีความเป็นเลิศความสามารถในด้านของตัวเองที่สูงมากๆเลยซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์ให้เหล่านักเรียนพวกนี้ต้องฆ่ากันเองครับโดยถ้าเกิดใครสามารถฆ่าคนอื่นได้เรียบร้อยแล้วโดยที่ไม่มีใครจับได้เนี่ยก็จะสามารถชนะเกมนี้ไปครับแน่นอนว่าต้องมีฆาตกรใหญ่ที่เป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังด้วยเหล่านักเรียนพวกนี้เนี่ยนะครับก็ต้องคอยสืบหาตัวจริงของฆาตกรย่อยครับที่ก่อคดีเพื่อที่ชนะเกมรวมถึงไอตัวชักใยอยู่เบื้องหลังด้วยดีเลยใช่ไหมเรื่องเนี้ยซึ่งเซเลสเนี่ยนะครับเธอก็เป็นสุดยอดนักเรียนม.ปลายสายนักพนันไงครับคือเก่งมากนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าการพนันเป็นเรื่องของดวงจริงๆแล้วไม่ใช่ดวงนะครับมันอยู่ที่แผนโกงแผนการด้วยว่าจะโกงยังไงใช่ไหมล่ะก็ทำให้เธอคนนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนที่จะรอให้คนอื่นฆ่ากันไปเรื่อยๆแล้วค่อยสืบหาตัวจริงเธอก็มีแผนการเป็นของตัวเองไงครับแผนที่จะชนะเกมต่างจากคนส่วนใหญ่ที่ถ้าไม่ถูกบีบก็จะไม่ทำอะไรเลยปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยเปื่อยพอถูกบีบแล้วค่อยไปฆ่าคนโดยไม่มีแผนด้วยความที่เธอเล่นเกมเก่งเล่นพนันเก่งวางแผนเก่งสุดท้ายแผนของเธอก็ตามนั้นแหละนะครับทั้งที่วางแผนมาดีแล้วแท้ๆนะ human error ชัดๆส่วนนิสัยของเธอเนี่ยนะครับโผล่มาตอนแรกที่เป็นคุณหนูนิสัยดีมากนะแต่จริงๆแล้วคล้ายๆกับเรื่องผีพนันนะครับก็เธอเป็นนักพนันไงตอนปกติก็ดีๆนี่แหละครับแต่พอเล่นแล้วอารมณ์มานิสัยแตกเมื่อไหร่แล้วก็จะดูโรคจิตขึ้นมาทันทีแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีนั่นแหละครับเอาล่ะมาที่คนต่อมาเถอะนะครับเป็นประธานนักเรียนอีกแล้วเทนโจอินซากิจากเรื่อง To Love-Ru ครับคือเรื่อง To Love-Ru นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวฮาเลมในรั้วโรงเรียน service คนดูที่ลายเส้นช่างดีงามซะเหลือเกินคือลายเส้นมันสวยมากนะเรื่องเนี้ยทำให้เราสาวๆในเรื่องเนี่ยมันออกมาดีงามมากๆเลยซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะครับก็เป็น queen ของโรงเรียนที่พวกนี้มันเรียนอยู่ครับซึ่งโผล่มาตอนแรกเนี่ยเธอคนนี้เนี่ยพยายามทำตัวแข่งขันกับลาล่าตลอดเวลาครับเพราะว่า queen ของโรงเรียนเนี่ยมันมีได้แค่คนเดียวแล้วลาล่ามันมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีก็จะมาเด่นเกินหน้าเกินตาได้ยังไงก็เลยพยายามจะจัดการลาล่าครับเพื่อแสดงความเป็น queen ของตัวเองออกมา ซึ่งตอนหลังๆนี่แทบไม่โผล่ในเรื่องเลยครับเธอคนนี้ไม่มีบทมากเลยเพราะว่าหลังๆสาวเยอะมากพระเอกเนี่ยขนาดคู่แข่งของเธออย่างลาล่าเนี่ยยังแทบจะไม่โผล่เลยครับโผล่แวบไปแวบมาเป็นตัวประกอบถ้าเธอคนนี้ได้โผล่ก็แปลกแล้วคือถ้าไม่ทำหัวข้อวันนี้ได้ลืมแล้วว่ามีตัวละครนี้อยู่ในเรื่องอะส่วน image ในเรื่องนี้นะครับก็เป็นสาวสวยชั้นสูงครับผมสีทองเป็นเกลียวคู่ๆนี่แหละคือจะให้พูดกี่ครั้งมันก็ประหลาดนะครับไอ้ทรงเนี่ยหรือผมไปชั้นต่ำเกินจะไม่เข้าใจรสนิยมของคุณหนูชั้นสูงก็ไม่รู้นะ เอาล่ะมาที่คนต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นคุณหนูหัวสว่านจากเรื่อง Lady Versus Butler ครับคุณหนูกับพ่อบ้านคือเรื่องนี้นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มนักเรียนมัธยมที่ไม่มีที่จะไปครับและแถมยังดูกุ้ยมากๆเลยด้วยนะโดนจับไปเรียนโรงเรียนชั้นสูงครับที่มีการแบ่งแยกเป็น2แผนกคือโรงเรียนนี้มันมีการแบ่งแยกเป็นแผนกพ่อบ้านและเมดครับกับแผนกชนชั้นสูงทำโรงเรียนเดียวกันก็เลยได้ไปเจอกับคุณหนูหัวทองนุ่มนิ่มคนนี้นี่แหละนะครับที่ทำผมทรงทวินเทลทวินเดลก้อนเบ้อเร่อเลยคือมันใหญ่มากนะไอ้ก้อนบนหัวเนี่ยไอ้ก้อนขดเกลียวของเธอคนนี้นี่แหละนะครับจนพระเอกแม่งให้ฉายาว่าเป็นสาวหัวสว่านก็ไม่รู้ว่าตอนปล่อยผมแล้วผมมันจะยาวขนาดไหนนะดูดิคือมันใหญ่มากว่าจะจัดอยู่ทรงนี้ได้ต้องหมดเจลไปกี่กระปุกเนี่ยคือใช้คำว่าเจลอะโบราณเหลือเกินคือเขาใช้อะไรจัดผมกันนะผู้หญิงเนี่ยใช้แว็กอะหรือว่าใช้สเปรย์ช่างมันเลยครับถึงคุณหนูเนี่ยจะทรงผมประหลาดนิดหน่อยก็ตามแต่ดูรวมๆแล้วนุ่มนิ่มเหลือเกินพอขยับตัวนิดขยับตัวหน่อยเนี่ยมันต้องมีเสียงตลอดเวลาแถมยังเพิ่มความซึนเข้าไปด้วยนี่มันดีมากครับคือใส่ใจสนใจพระเอกตลอดเวลาแต่ชอบแบบจะไม่ได้ทำเพื่อเธอหรอกนะคำพูดซึนเดเระไงเอาล่ะมาที่คนต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นทวินดิวตัวน้อยหัวทองจากเรื่อง Tokyo Ravens ครับคือเรื่อง Tokyo Ravens นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของโลกที่โอเมียวจิมีอยู่จริงนะครับมีการใช้งานได้ดีด้วยขับไล่ปีศาจช่วยเหลือสังคมก่อตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาเลยแต่บ้านเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพวกองค์เมียวจิของไทยครับต่อสู้วิญญาณร้ายส่วนองค์เมียวจิของเรื่องนี้นะครับมันดูดีมากนะต่อสู้กันโดยใช้ชิกิกามิอ่ะเหมือนเรียกสัตว์อัญเชิญมาต่อสู้กันหรือว่าหุ่นยนต์มาต่อสู้กันยังไงอย่างนั้นเลยครับมัน feel อย่างนั้นเลยนะเรื่องนี้พระเอกนี่นะครับก็เป็นชายหนุ่มที่เกิดมาในตระกูลโอเมียวจิครับแต่ว่าไม่มีความเป็นโอเมียวจิเลยตอนแรกๆนะรวมถึงความอยากจะเป็นก็หดหายส่วนยายหัวสว่านของเรื่องนี้นะครับก็เป็นตัวจิ๋วครับหัวทองเป็นโอเมียวจิอัจฉริยะเลยในเรื่องมันเกินๆอย่างนั้นนะครับตอนแรกๆนี่เหมือนอัจฉริยะตอนหลังๆนี่ธรรมดามากอยากจะชุบชีวิตพี่ชายเลยต้องกลายเป็นอาชญากรสุดท้ายมาเจอพระเอกครับมาก่อดราม่ามาฆ่าเมียพระเอกที่เป็นชิงิงามิคือก่อดราม่าซะเหลือเกินอย่างเนี้ยพระเอกอยู่มีความสุขกับชิงิงามิก็ดีอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละครับน่ารักดีแต่งตัวเป็นแบบว่าสาวแก่นๆไงแต่เรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่มีอะไรดีเท่านางเอกอีกแล้วครับจริงไหมถึงน้องหัวสว่านนี่จะดีแค่ไหนก็ตามแต่มันเทียบกับนางเอกไม่ได้ครับใครเคยดูเรื่องนี้ก็คงจะมีคนเดียวที่ชอบกันนั่นแหละต้องนางเอกเท่านั้นครับเรื่องนี้จริงๆแล้วไม่รู้ด้วยนะว่าต้นฉบับจบไปหรือยังไม่ได้ตามเลยใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าจบยังไงอยากรู้มากว่าลงเอยกันหรือเปล่าเอาล่ะมาที่คนต่อมาครับแถมมีคนหนึ่งแล้วกันเป็นคนที่8จริงๆคนนี้ไม่ได้ twin นะครับไม่ได้ทวินเดลนะแต่ว่าที่ผมใส่มาเสริมเนี่ยเพราะว่าทรงผมเธอมันประหลาดมากครับนั่นก็คือเน็ตจากเรื่องเคียวไคเซนโจโนฮอไรซอนคือเธอเนี่ยนะครับเป็นอัศวินครับเรียกตัวเองว่าเป็นอัศวินที่ทรงผมช่างประหลาดซะเหลือเกินดูดิครับคือก้อนเบ้อเร่อคือมันใหญ่อลังการงานสร้างมากทรงผมทรงเนี้ยแค่ก้อนเดียวก็ใหญ่กว่าร่างกายของเธอแล้วอะแต่ว่าทำไว้ 4-5 ก้อนห้อยไว้ข้างหลังเนี่ยคือ กว่าจะมาเรียนได้นี่ต้องตื่นมาทำผมตั้งแต่ตี 4อะครับถ้าเกิดจะทำผมทรงเนี้ยประหลาดจริงๆนะอยากเห็นคนคอสเพลย์แบบจัดเต็มมากว่าจะทำผมทรงนี้ยังไงส่วนวันนี้ก็ไปแล้วกันนะครับบ๊ายบาย